สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์จะชวนทอดลูกชิ้นปลาลักบี้ค่ะ กับน้ำจิ้มทำเองรสเด็ดของเรานะคะ วิธีทำก็ไม่ยาก เพียงแต่เราเอากระทะตั้งไฟใส่น้ำมันร้อนได้ที่แล้วเนี่ย เราก็เอาลูกชิ้นปลาที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยลงทอดก่อนเลยค่ะ พี่กาญจน์กลัวกระเด็นก็ใช้ฝาหม้อบังไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราใส่ลงไปได้สักประมาณ 5 นาที เราก็ใส่ใบเตยหอมๆของเราเนี่ยลงไปด้วย จะทำให้ลูกชิ้นของเราเนี่ยไม่มีกลิ่นคาวค่ะ ลูกชิ้นปลาลักบี้เนี่ยจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลย เราซื้อจากตลาดมานะคะ ก็ล้างทำความสะอาดให้สะเด็ดน้ำสักหนึ่งรอบ เสร็จแล้วพอแห้งสนิทแล้วเราก็ลงทอดด้วยน้ำมันร้อนๆนะคะ วันนี้พี่กาญจน์อาจจะดูว่าเอ๊ะทำไมพี่กาญจน์ใช้น้ำมันน้อย เราก็ประหยัดไง จะใช้มากกว่านี้ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่เคล็ดลับของพี่กาญจน์ก็คือว่าให้ใส่ใบเตยหอมๆลงไปด้วย จะทำให้เวลาเราทอดลูกชิ้นปลาของเราเนี่ยไม่มีกลิ่นคาว แล้วก็ใช้ไฟปานกลางนะคะ ทอดไปนะคะ ก็พยายามกลับไปกลับมาค่ะเพื่อนๆค่ะ เราไม่ต้องทอดให้กรอบมากนะคะ พอสุกได้ที่เดี๋ยวพี่กาญจน์ก็จะเอากระชอนมาตักแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำจิ้มกันนะคะ น้ำจิ้มของพี่กาญจน์ก็ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะเพื่อนๆ ทำง่ายๆ พี่กาญจน์มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูแล้วก็สามารถเก็บไว้ได้นานเลยค่ะ วันไหนเราอยากทานนะลูกชิ้นทอดหรือว่าจะเป็นไส้กรอกทอดเราก็เอาน้ำจิ้มของเราที่เราใส่ไว้ในเก็บไว้ในตู้เย็นเอามาใส่ทานได้เลยค่ะ แค่ใส่ถ้วยแล้วก็ใส่ผักชีก็ทานได้แล้วค่ะพี่กาญจน์ก็กวนน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มก็มีนะคะ น้ำตาลปี๊บ 1 กิโลนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ 200 กรัม เกลือ 1 ช้อนโต๊ะนะคะใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อน เคี่ยวไปจนให้เหนียวนะคะเนี่ยค่ะ จะขึ้นดอกหมากแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราปั่นเนี่ยลงไปนะคะพริกกับกระเทียมที่เราปั่นไว้เนี่ยก็จะความเผ็ดก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ของพี่กาญจน์ใช้ประมาณ 30 เม็ดนะคะ กับกระเทียมจีน 2 หัวปั่นรวมกันนะคะแล้วก็ใส่ ก็เคี่ยวต่อให้เหนียวค่ะ พอเหนียวได้ที่นะคะ เราก็สังเกตดูนะ ก็จะขึ้นเป็นฟอง ถ้าภาษาโบราณเขาก็เรียกขึ้นดอกหมาก เราก็ใช้ได้นะคะ หรือไม่เราก็ตักมาสักช้อนหนึ่งลองพักไว้ก่อน พอเหนียวเราก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็เอาลูกชิ้นลักบี้ที่เราทอดของเราเนี่ยใส่จานนะคะ ให้สวยงาม เพื่อนๆอาจจะโรยด้วยผักชีตกแต่งสักนิดสักหน่อยก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะได้ดูน่าทานนะคะ เมื่อเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำจิ้มนะคะ ลูกชิ้นของเราที่เรากวนไว้เรียบร้อยเนี่ยใส่ถ้วยค่ะ แล้วเราก็โรยด้วยผักชีสักนิดสักหน่อย ให้ดูน่าทาน เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ ว้าว โอ้โห ค่ะ ลูกชิ้นลักบี้ของพี่กาญจน์ไม่คาวเลยนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมใบเตยด้วย เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกชิ้นปลาลักบี้ทอดกับน้ำจิ้มทำเองของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ